เราใส่เปิดน้ำใส่กระมังแล้วลงแช่จักหน่อยเนาะใส่สกอตไบลูบๆออกจ้ะพี่น้องกินได้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย อ่าได้หมดขาเลย
อืมขาวมากเลย กูดิกูดิ
โอ้ขายาวขนาดเลย อ้าวได้ยาวอีกแล้วตัวนี้
ฝากกดไลค์
สวย
กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะจ๊ะเนาะ บ่มีอย่างเด้อจ้าถ้าถ่ายมันมีหันพี่น้องจ้า พามาขุดเห็ดโคนหลวงคือเก่าจ้า โพนี่อยากดอกน้อยจังหน่อยเด้อจ้าพี่น้องดอกกำลังพอดีกิน แซ่บๆเด้อจ้าออกหลายเด้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ พี่น้องจ้าเห็นอยู่บ่จ้าเนี่ย ซูมกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้า งามอยู่บ่จ้ะ สวยๆงามนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ดอกงามๆจ้า แต่พี่น้องเห็นอยู่บุ ดอกพอดี ตำสมตำเลยแหละ ขุดเลยได้จ้ะพี่น้อง มึงโบวิดกันยังเห็นปะ
อู้หอมบดันวิก บดันขึ้นจากดินหลายเลยเลยค่ะ เดี๋ยวมาเลยค่ะ ดึงรถ
ดอกพอดีกินเลยแล้วเนี่ย แกงเป็น
ดึงเลยนาน
ได้สักมีเลย
สวย สำนีก็พอแล้ว
เอาไว้กับบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
หมูรักด้วยจ้ะ
ถ้าได้เห็นบ่บ่โผล่ก็ยังตรงนี้เลย
ดินเหนียวขนาดเลยจ้ะ
เหนียวขนาดจ้ะพี่น้องชูนี่อ้าวซับซับพี่น้องจ้ะ
มันมาทันโผล่จากดินด้วยจ้ะก็เลยบ่เห็น
บ่โผล่เลยอะ
ดึงเลย เออชุมตกแล้ว
อ่ะฝนก็เริ่มมาเลย ว้ายพุ่นน่ะพี่น้อง
ไหนดึงขึ้นมา ว้าวอู
พุ่นน่ะ
้
เบิ่งนู้นน้องนิ้น ถ้าขึ้นได้หมดสุดดอกจ้ะพี่น้องศอกหนึ่งเต็มเต็มจ้ะ
ห่อศอกเลยจ้ะ
แต่ว่าคือสิบ่มีปัญญาขุดเดี๋ยวจ้ะพี่น้องจ้ะ
อันนี้ฟุกได้เลยจ้ะ
ได้ดำดอกนี้แล้วจ้ะ
ฝุ่น อืม
เทิบมาใกล้ๆดอกย่านพี่น้องเพิ่นบ่เห็นยกขึ้นสูงสักหน่อยอย่าอับต่ำหลายพี่น้องเพิ่นจะบ่เห็น
ฝนตก
โอ้เหนียวเด้อพี่น้องจ้ะ
ฝนแห้งตกลงมาแห้งเหนียวด้วยจ้ะบัดนี้
มีภาพตกเด้อพี่น้องไอ้ฝนก็ได้ เทวบุตรเทวดาก็จะตกเลยจ้ะ
อืม โอ้ หักแล้วบ่
แล้วขุดยากเนาะน้องนิน
แม่นจ้ะ
เหนียวเหนียวนี่จ้ะพี่น้อง
เบิ่งอะดิน งัดเลย
โอ้
ขาด
เห็นบ่
ยาวอยู่จ้ะ
อ้าวได้ยาวอีกเลยตัวนี้
โอ้สวย ขาวจั๊วะ
แต่โพดนี่ขาวได้เถอะเนาะ
ขาวทั้งขาขาวทั้งหัวเลยจ้ะ
โอ้ยเหนียวแท้ๆ ขาดเลยพี่น้องจ้ะ
ได้สำนันเลยจ้ะ
โอ้ เหนียวคักเหนียวแน่ โทรถามตัวช่วยแล้วจ้ะพี่น้อง โทรถามบ่ต้อมแล้วว่าขึ้นปาล์มแล้วหรอบอก ฟ้าวมาเด้อเมื่อยแล้ว โอ้ยดินขนาดเลย นี่ซับหรอน้องนิ้น
ถือก้านปาล์ม ถึงหากปาล์ม
ว้า
หากปาล์มก็หลายนะจ๊ะ อืมขาวขนาดเลย กุดิกุดิ
โอ้ขายาวขนาดเลย โอ้ย ตีดินเนาะเหนียวขนาดเลย
งัดเลยไปลุง
พอดี
อืม
<laughs> สำนีก็เอาเนาะ
จ้ะ อืม
สวัสดีครับ วันนี้พามาหาขุดเห็ดโคนหลวง มีแต่ดอกสวยๆงาม
มาซอยเมีย
ๆมาซ้อยเมีย มาซ้อยเมีย
<laughs> หลังจากขายปลามาจ้ะพี่น้องจ้ะน้องบาตอม
จ้า
บ่ไหวแล้ว
โทรตาม ให้มาช่วย
บ่โทรตามจะได้เมื่อยล่ะ โอ้ ไปถ่ายทับพุ่นเนาะ แหงมันยังกับแหงผู้ชายบ่คือกันเด้อบ่ตอมเอ้ย
จ้า เอา แข้งเอาเอาขี้ดินออก
เก็บลูกเก็บเก็บเก็บเอา
เอาขี้ดินออกลูก ไม่ได้ขาขอโทษขออภัยพี่น้อง
โอ้ยสาวลุงได้ขาบ่กี่ดอก
นี่สวยๆงามๆเลย อือหือ ไม่ธรรมดาพี่น้อง เหนียวจริง อืม อืม อ๋อโทษนี่
ยังบ่ต้อง
นี่
คือที่ออกขาก็ออกบ่
ขายังยาวเลย ยังยาวเลยดิ
ลากหนีกล้องเลย
ฮะ ขาดซ้ำ ลองหยิบไปลูก
เธอไปลูก
สวยงามๆเนาะสรุป
จ้า
เดี๋ยวค่อยลูกขี้ดินออกเนาะ
จ้าเอาไปพูดแหละ เอาไปลูบอยู่บ้านมันบ่ต้อง
สวยงาม
ขาวจั่วเลยดอกเนาะบ่ต้อง
จ้า
ดอกโลนี่ตำ สาวลุงก็มักตำอยู่นะแซ่บ
โอ้ ตำก็ได้อร่อยอร่อยยำก็ดีเลยพี่น้องอย่างงี้
ตำยำ ยำใส่วุ้นเส้นหรือยำใส่ หมูเนาะบ่ต้อมเนาะแซ่บได้จ้ะพี่น้องลองลองมือได้จ้ะ
ยำ ยำใส่กะละมังสาวลุง
อืม <laughs> ฟังเอาเด้อพี่น้อง มาปุ๊บก็กวนปั๊บด้วยค่ะคนเฮาเนี่ยก็ได้เนาะ
ไป
ขายาวๆจ้า ถ้าได้แต่ละขาเนี่ยโอ้ยได้เป็นคือสีสุดยอดนะพ่อต้อมเนาะ กินได้หมดเด้อจ้าพี่น้องนี่
หวานกรอบ
เอาลงไอ้หยังก็ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยพุ่นนะ เราใส่เปิดน้ำใส่กระมังแล้วลงแช่จักหน่อยเนาะใส่สกอตไบรูปๆออกจ้ะพี่น้องกินได้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย
ยอด สกอตไบต์
อ่ะได้หมดขาเลย สวยๆจ้ะ
สวยๆเนาะ
จ้า
เสียงกันนะควบ งามๆเอาน้อง เอาน้อง
อือหือ
เอาน้อง
อ่านหอบเลย <laughs>
ใส่แหงเยอะ
ใส่แหงเยอะบ่บ่ต้อง
ใส่แหงเยอะ จ้า เอาน้อง
บ่โชว์เลยบ่ต้องมา ได้ละ
นี่ สวยๆจ้า
นี่เด้อจ้ะพี่น้องยังมาทันหมดเด้อจ้ะพุ่นนะ
สาวๆนั่งให้กำลังใจ
เบิ่ง
หลานสาว ซิดเนเจอร์
<laughs> อุ้ยสับแล้วบ่ต้อม
โอ้ไม่โผล่
โผล่กันหลายดอกเลยสาวลงซับหมด โอ้ยจะลากปาม ปั่นเสาให้เสานาพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย เอาไว้ก็ไว้บ่ได้เนาะใส่ในบอกมาคุดเลยเด้อว่าซั่นนะ
จ้าโอ้ เห็นใจบ่าวต้อมเนี่ยเด้อพี่น้องจะไม่ได้ลาก
ได้ละขา
ได้ขา สุดยอดนะเนี่ย
ได้สำใดเอาสำคัญเนาะมาต้อง
สุดยอดของความ เอายากเลยพี่น้องเพราะเรา
สวยๆจ้า คุดก่อน บ่ต้องคิดว่าถอดง่ายเหรอไม่ได้ถอดง่ายเด้อ
ดินเหนียว
เหนียวคักเหนียวแน่จ้ะพี่น้องจ้า
แต่ดินไม่เหนียวนะโอ้ย
อันนี้อันนี้เห็นไหม
เราต้องจะถอดแบบนี้ให้ดูเลยเห็นไหมนี่
เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง
เลยยาวยาว สวยงามมาก
ด้านออกทำพ้นเลยนะ มดเด้อจ้ะพี่น้องบ่โผล่กันยังเลยนะบ่ต้องเอาพอพอพอ พอแล้ว
ปลาถมหมดดิน
เอาฟ้าวกันยังวะ พูดนะเป็นจุ่มอยู่พี่น้องคงเห็นเด้อจ้ะนะน้องต่ออย่าเข้ามาลูกมดลิ้นอันล้วนๆเลยนะ คำเห็นแล้วเต้นดองเต้นดองใส่แล้วนะเห็นปะนั่นน่ะนะ นั่นน่ะ
ดู
เจ็บขึ้นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย โอ้โห
มดลิ้นมาแล้วเด้แต่ต้องไป ระวังนะนะ
มันขึ้น
เอาถอดเอาเอาเอาสำใดได้เอาสำนั่นแหละ เอาได้สำใดเอาสำนั่นได้บ่ต้อง
อืมน่าว่ามดนี่จะกัดคอย
กดแล้วมันมดนี่แหละกัดนะไป หนีมดลิ้นก่อนจ้ะพี่น้อง เอาพอกันเอาแค่นี้กัน
โอ้เสียดายดิ
ขยะขยะไม่ต้องเก็บเอาดอกที่ขาดนะกัน
เนาะ
หาบ้านแม่
จ้า อยากไล่สดให้พี่น้องเบิ่งก็ไล่สดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องสัญญาณบ่มีจ้ะ
สัญญาณไม่มี โอ้ดูดินี่ เดี๋ยว ไม่ถ่ายยังไงสโลนี่
ต้องให้เอาไปเนี่ยเลยจ้ะ
ไงแบบนี้แล้วดินเหนียว
สิถอดก็ถอดบ่ได้อีกเนาะ
ขอถอดไปเลยเห็นไหม บังขาดิ
บ่ได้ถึงรากเลยจ้ะพี่น้องคุดนี่
ขุดง่ายเอา ง่ายแบบบนเนาะ
สาวนี่มาออกออกไอ้ปีที่แล้วแห้งหลายกว่านี้ว่าซั่นน่ะ
สวยๆ
มาเลย ไอ้เจ็บอ่ะ มันจะเศร้า
ที่พอต้มเงียบกันนี่ไม่ใช่อะไรพี่น้อง ปากบ่ออก
หอบ
ปากบ่ออกพี่น้อง หอบ งามเนาะ อืมจะให้ไม่กัดติ
มามา พอแล้วพอแล้ว
โอ้ เห็นไหม
โผล่กันยัง
โอ้เสียดาย
เอาเอาขยะขยะมาต้ม
เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเนาะ
จ้าจ้าเขาไปทำอยู่บ้านนั่นนะ
ดูดินี่
อืมเพิ่งกู เพิ่งเห็น
ออกมาวิทย์กันยัง
อือหือ โอ้ตะ กี่ดินพอกี่ดิน อื้อหือ
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ คุณยากยากเนาะป้าต้อมเนาะ
ขุดยากยาก
อืม
อ๋อเห็นบ่ดินบ่บ่โผล่เห็นบ่นะ บ่โผล่ออกจากดินมา
บ่โพบ่โพ
อ๋อเห็นบ่โอ้ยาวนะคะ
สุดยอดไหม
สวยๆ เอาเอาเอาลึกหมดจ้ะพี่น้องเอาได้บ่ป้าต้อม เก็บมาต่อ
ส่งต่อให้หลาน
เก็บให้ลุง มดขนาดจ้ะพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้เลยจ้ะ
โอ้เจ้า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 
นั่นน่ะเห็นบ่ ป้ามดอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ว้า
ดีพอดีสมาหาเมียผู้แห้งแล้วเนาะ
โอ้มันดีดหาเฮาก่อนเนาะเฮาก็ดีด มันกลับเลยนะ
คิดติบเลย
โอ้
เอาไม่ลูกเก็บ บวมเนี่ยหมดตะหน่อยหมดลิ้นลูกหมดลิ้นอันนี้ฮัน ถ้าหมดตะหน่อยจะออกก้นดำๆอันนี้ออกจากสีสีสีส้มๆจักหน่อยเนาะ
สมๆแดง
ส้มๆแดงๆสักหน่อย
คือกับคือกับมันแดงนะ
แต่ว่าก็บ่เป็นมดแดง น่าจะนี่มันมา ทำเด็กเพิ่งขึ้น
อืม
ไทยน้องเอาผลงานมาเบิ่งนะลูก ยังบ่ทันหมดเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยหักแล้วลูกเอ้ย
เกือบเต็มตะกร้านะฮ่าน้องต่อบ่เห็นบ่ลูกเกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้าตะกร้าใบบักใหญ่ของสาวลุงแล้วจ้ะพี่น้องมาต่อจ้าบ่าวต้อม
ชูๆ
หลาบลูก
ฮ่าหลานก็บอกสู้ๆกันนะ
โอ
โอ้
้
สองดอก
โถปอสองที่ไหน ปอโถ
บ่โผล่ได้เนาะคาลากโอ้ยบ่ต้อมพี่มาฮอดพี่เลยหมดก็ได้
อ่ะนะ หมด
นี่ก็ไม่เอา
เอาอีกสักสองมือพอดีสวย
โอ้ยเอาไว้บ่ได้ปานหันเพิ่นก็ยังรักกันเอิกกระทึกเลย สาวนี้มาหาแล้วเอาว่าซั่น
ว้า
เฮ้
ว้ายขายาวมากจ้ะพี่น้องจ้ะ
แบบนี้สิ
ขาวจั๊วะ
ขายาวขนาดเลย
โอ้ยนี่ก็ยาว
ได้สำนีละพอดีค่อยว่า
ยาวกว่านิ้วหน่อยนึง
บ่ได้สำครึ่งนึงอะแม่ที่ว่านั่นพอดีจ้ะพี่น้องเพราะว่าคุดคุดบ่ถึงรังปวกเพิ่นนะจ้ะเนาะ ออกคือเก่า
ว้า
พุ่นน่ะ
วสวย
สวยด้วยทีนี้
สวยๆจ้ะพี่น้อง
ขาวเลย
มดก็สุก
เด็กมาดินแข็งละ
ดินเก่งเอาครึ่งเดียวเลยลูก
เออเอาซ้ำนั่นแหละพอดีงามเลยซ้ำนั่นน่ะก็สวยแล้วนะ แต่ถ้าเอาสัตว์หลายโอ้ยเอาแต่หัวแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิว่าโอ้ยเอาแต่หัวแท้เนาะซะว่า
ต้องลูกที่ดินออกกันนะ รู้ไหมลูก
กับเพื่อนมันคอยตัวเจ้ากว่า
เอาเพื่อนกับเพื่อนแล้วค่อยไปล้างเอาเลยลูก
จ้างขนมเจ้าบาทแล้วก่อนมานี่ เป็นหนังหรอก
ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้เหลือประมาณสิบกว่าดอกจ้ะพี่น้องวะ
อันนี้ อ่ะฮะ สีลมนะ
สวยเนาะ
สวยมากเลยดอกเห็ดงามขนาดเลย
บ่ขึ้นได้ดอก
สามโอ้นี่กับโบโผเนี่ยเนาะ
โอ้ย
เสียใจ
เสียบซะอย่างดีโอ้ย
สำนี้แหละพอดีงาม
ไปต่อ
เอาหนีแต่ก็
โอ้ย จัดการลูก
คุณคน คนใหญ่กับไปเฮ็ดเนาะ
เอา
อย่างมันลง
พร้อมหรือยังยังเหมือนกันเมียถ่ายแล้ว <laughs> เอา สวยๆจ้าพี่น้อง โผล่มาหมดเนาะ
สวย
นี่ เป็นยอยเลย ไข่แมงมัน ไข่แมงมันติดขึ้นมาด้วยพี่น้องเบิ่งดิ
หัวกันจ้าพี่น้อง
เมื่อกี้ไข่แมงมันขึ้นเป็นพวงเลยพี่น้อง
ไข่แมงมันหรือไข่คนเนาะพี่น้องจ้า ว่าเล่นว่าหัวเด้อจ้าพี่น้องบอกว่าเล่นว่าหัวกะ
ซีเรียสเครียด
ซีเรียสเนาะบ่ต้อม เหลืออยู่จุ่มนึง หกเจ็ดดอกจ้าพี่น้องจ้ากระเซ็ตแล้ว
ขาดอีกแล้ว
ขยะดอกสำนักก็สวยแล้วบ่ต้อม
นี่ มึงต้องเฮ็ด
ยังไงเนาะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะทักเนี่ย
อืม กี่ดินไหลเนาะ
แล้วค่อยไปนั่นแหละเอาพอเอาออกบ่ได้ต้อง
เหนียวโพด
ไปเอาก้นซ่อนโขดอยู่บ้านนะมาเถอะ
เหนียวโพด พยายามรูดเนี่ย
เหลือสี่ดอกสุดท้ายบ้านเนี่ย โอ้หาดอกวะเนาะ
ดูติ จะได้ยัง
มีไข่แมงมันอยู่แม่
งามเนาะ มีไข่แมงมันนะ
บ่มีบ่มีแล้วลูก มันจะออกมาเป็นพักๆไข่มันนะ
อ๋อ
ขอแล้วไม่ต้องรูดค่ะขนาดนั้น ถ่ายกับทันพี่น้องจ้ะ
คนดีแม่นะเนี่ย
ขาดแล้วไม่ทันแล้ว
มา สรุปผลงานนี่จ้าพี่น้องสรุปผลงานจ้า
โอ้เจน
ข่าวจั่วทางนี้จ้าพี่น้องทางนี้หันมีแต่ดินแดงแป๊ดบ่อย่างเพิ่นห้องอย่างนี้
น้ำชาเย็น
ไข่แมงมัน
ไข่แมงมัน ได้หลายขนาดได้จ้าพี่น้องแต่
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงและหลานๆขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ยัง
สวัสดีค่ะ
มือกล้องสาวลุงเลยนะพี่น้อง
หลานสาวสุดสวย
มือกล้องจำเป็น